สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ป้ามาเที่ยวถึงจังหวัดขอนแก่นนะคะ เราก็ต้องเอาขักฝ่ามาฝากนะคะ ไปที่ไหนก็ต้องฝากที่นั่นนะคะ จังหวัดขอนแก่นนะคะ มีคำขวัญประจำจังหวัดดังนี้นะคะ พระธาตุขามแก่น เสียงแคนดอกคูณ ศูนย์วัฒนธรรมผ้าไหมร่วมใจผูกเสี่ยว เที่ยวขอนแก่นนครใหญ่นะคะ ไดโนเสาร์สิรินธรเน่สุดเท่เหรียญทองมวยโอลิมปิกนี่นะคะ เรามาดูกันว่ามีขักฝ่าอะไรบ้างนะคะ เราเริ่มจากพระธาตุขามแก่นก่อนนะคะ ขามแก่นเนี่ยจริงๆก็คือแก่นของต้นมะขามนั่นเองนะคะ ขักฝ่าเราก็เรียกว่าซ้อนแถ่วนะคะ มะขาม ส่วนผ้าไหมนะคะ ผ้าไหมนี่เราเรียกว่า ซื้อฉิวหรือซื้อปู้ก็ได้นะคะ ซื้อก็คือความเป็นเส้นๆนั่นเองนะคะ ไดโนเสาร์เนี่ยนะคะ เราเรียกว่า ขิวหลุงนะคะ คำว่าขิวก็คือน่ากลัวนะคะ คำว่าหลิวก็คือมังกรนั่นเองนะคะ เขาก็เลยแปลกันง่ายๆว่าไดโนเสาร์ก็คือมังกรที่น่ากลัว เพราะสมัยก่อนเนี่ยเขาเห็นว่ามันตัวใหญ่ แล้วก็เห็นแต่ไอ้พวก ที เร็กซ์ ที่มันกินเนื้อเนี่ยก็น่ากลัวไว้ก่อน แต่จริงๆเนี่ยมันก็จะมีพันธุ์ที่กินพืชด้วยนะคะ เราจะเรียกพันธุ์กินพืชเนี่ยว่าชิดช่อ ชิดช่อย หรือว่าชิดสู่ก็ได้นะคะ แต่ไอ้พันธุ์กินเนื้อเนี่ยเราจะเรียกว่าชิดหงิวนะคะ ส่วนเหรียญทองโอลิมปิกนี่หลายท่านอาจจะไม่ทราบนะคะ ว่าเหรียญทองโอลิมปิกคนที่ได้เนี่ยในจังหวัดขอนแก่นก็คือสมรักคำสิงห์นะคะ ไม่ได้โม้นั่นเองนะคะ นี่เป็น คนที่นำชื่อเสียงมาสู่จังหวัดขอนแก่นเท่านั้นไม่พอนะคะ เรามีดารานักร้องนะคะ โอ้โห ณเดชน์อย่างนี้นะคะ เวียอย่างนี้นะคะ หล่อๆทั้งนั้นเลยนะคะ ชาวขอนแก่นนี่ไม่ธรรมดานะคะ แล้วการที่เขาต่อยมวยโอลิมปิกเนี่ย ไอ้ต่อยมวยเนี่ยเราจะเรียกว่าต้าเขียนใช่ไหมคะ ถ้าเกิดนักมวยเนี่ยเราก็น่าจะเรียกว่า ต้าเขียนไก้หงินมั้งนะคะ ใครที่มีคำเรียกอื่นแบ่งปันมาด้วยนะคะ แล้วขอนแก่นเนี่ยนะคะ เอ่อ เป็นเมืองที่ นอกจากจะมี ซากไดโนเสาร์ เยอะแยะแล้วเนี่ยขุดเจอกันมากมาย ซึ่งถ้าเกิดเราจะดูเราต้องไปดูที่ภูเวียงนะคะ อุทยานแห่งชาติภูเวียง แต่วันนี้เราอาจจะมีเวลาไม่มากพออาจจะไม่ได้แวะไปนะคะ นอกจากไดโนเสาร์แล้วเนี่ยเรายังมีซากหอย มีซากอะไรที่เป็นซากฟอสซิลเนี่ยเยอะแยะมากที่จะแสดงให้เห็นว่า บริเวณแถบอีสานเนี่ยนะคะ เป็นทะเลมาก่อนนะคะ อย่าคิดว่าเออเห็นหอยตัวสองตัวเด็กมันซนถือมาเล่นแล้วเราจะบอกว่าที่นี่เป็นทะเลไม่ใช่นะคะ หอยเนี่ยคือเกลื่อนกลาดเชียงแห่ฮัมเลยนะคะ มีแต่หอยทั้งนั้น เพราะฉะนั้นไอ้ซากฟอสซิลเนี่ยเราจะเรียกว่าฝ้าซักนะคะ ก็คือการเปลี่ยนสภาพมาเป็นหินนั่นเองนะคะ แล้วดังนั้นวันนี้เรามา ขอนแก่นแล้วมีพระธาตุขามแก่นเป็นส่วนหนึ่งของคำขวัญประจำจังหวัดเราก็เลยอยู่ที่ พระธาตุขามแก่นวันนี้นะคะเรามีตำนานค่ะตำนานของพระธาตุขามแก่นเนี่ยนะคะในอดีตเนี่ยต้องเรียกว่าพระเจ้าโมรีเนี่ยนะคะเป็นกษัตริย์ซึ่งปัจจุบันเนี่ยอยู่ในประเทศกัมพูชานะคะทราบข่าวว่าจะมีการสร้างพระธาตุพนมนะคะแล้วก็จะเป็นที่เก็บอุรังคธาตุท่านมีจิตศรัทธาก็เลยจะนำพระอังคารธาตุเนี่ย มาไว้ที่พระธาตุพนมเช่นเดียวกันท่านก็นำมาเลยนะคะพร้อมด้วยเหล่าอรหันต์ทั้งเก้านะคะก็เดินทางรอนแรมมาก็ยังไม่ถึงพระธาตุพนมก็เลยแวะพักนี่บริเวณนี้นะคะแล้วก็พบว่ามีแก่นของมะขามตายแล้วนะคะอยู่แก่นหนึ่งก็เลยเอาพระอังคารธาตุเนี่ยไปวางเอาไว้บนแก่นมะขามนะคะแล้วรุ่งเช้าก็เดินทางเพื่อที่จะไปพระธาตุพนมแต่ปรากฏว่าการรอนแรมสมัยก่อนใช้เวลานานค่ะเดินทางไปถึงปุ๊บเขาสร้างเสร็จแล้วบรรจุเสร็จเรียบร้อยแล้วทำไงดีนะคะก็เลยต้องนำพระอังคารธาตุกลับนะคะกลับที่เมืองโมรีดังเดิมนะคะแต่ระหว่างทางที่กลับมาก็ต้องมาพักที่เดิมอีกก็พบว่าเอ๊ะไอ้ตรงดอนมะขามซึ่งมีแก่นมะขามตายอยู่เนี่ยทำไมมีใบอ่อนผลิออกมาด้วยเออเจริญงอกงามเป็นที่น่าอัศจรรย์ดังนั้นพระองค์ท่านก็เลยคิดว่าอย่างนั้นเลยเราไม่เอาพระธาตุกลับแล้วเราเอาพระธาตุไว้นี่เลยก็เลยสร้างพระธาตุครอบแก่นมะขามเอาไว้นะคะแล้วก็เลยให้พระอรหันต์ทั้งเก้าเนี่ย สร้างวัดอยู่ซะที่นี่เลยนะคะและเมื่อพระอรหันต์ทั้งเก้าเนี่ยดับขันไปแล้วก็นำอัฐธาตุของท่านเนี่ยบรรจุไว้ในเจดีย์ที่นี่เช่นเดียวกันนะคะวันนี้ก็นำขักฝ่าพร้อมเกร็ดเล็กๆน้อยๆของเมืองขอนแก่นมาฝากกันนะคะอย่าลืมแวะมา ไหว้พระธาตุขามแก่นที่นี่นะคะไม่ไกลเลยค่ะประมาณสักสามสิบกิโลเท่านั้นเองนอกจากจะมีพระธาตุแล้วเรายังมีสิมอีสานนะคะเผอิญวันนี้เขากำลังบูรณะกันอยู่นะคะแล้วก็ยังมีหลวงปู่พญานาคราชศรีสุทโธให้เรากราบไหว้บูชาด้วยนะคะขอเชิญนะคะสำหรับนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะอย่าลืมนะคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ป้าด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ